มรรค คือหนทาง คือทางเดิน คือเส้นทาง เส้นทางในการดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด ผู้ใดเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็ดำรงไว้ เจริญไว้ ดำเนินไว้ ประคองไว้ เดินเส้นทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปด ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประกาศสั่งสอนเอาไว้ ให้แนวทางเอาไว้ เมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกเห็นตรงแล้ว เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น ดำเนินอยู่ด้วยอริยมรรค ไม่เบียดเบียนด้วยความคิด ไม่เบียดเบียนด้วยคำพูด ไม่เบียดเบียนด้วยกาย ดำรงอยู่ เลี้ยงชีพอยู่ด้วยการไม่เบียดเบียน มีความเพียร เพียรละอกุศล เพียรสร้างกุศล มีสติเห็นการเกิดดับ เห็นความไม่เที่ยง อยู่บ่อยๆ บ่อยๆ เป็นเครื่องดำรงอยู่ มีสมาธิที่ตั้งมั่น ปราศจากอกุศล คือปราศจากการเบียดเบียนแล้วอยู่ นี่เขาเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด เป็นเส้นทาง เป็นทางเดิน เป็นการดำเนินของพระอริยะ อยู่แบบเรียบๆง่ายๆ กับเวลาที่เหลืออยู่ ถ้าผู้ใดเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ละเพิกถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น กับรูปนามกับขันธ์ห้ากับกองทุกข์กับอัตภาพ ที่ได้มาฟรีๆ ที่ประชุมมาและสลายออกไปฟรีๆ เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ละ ละสักกายทิฏฐิ ละความเห็นว่ากายนี้นะ ว่ากายนี้เที่ยง ละความเห็นนี้ออก ไม่มีกายใดเที่ยงแท้แน่นอนถาวร ในอัตภาพที่เกิดมามีเป็น ในวัฏสงสารนี้ เมื่อได้อัตภาพมาจากการเกิด มีเหตุปัจจัยในการเกิด ก็แปรเปลี่ยนดับแก่เจ็บตาย ทุกอัตภาพ เห็น ตามความเป็นจริง ก็ละสักกายทิฏฐิ ละความเห็นผิดในกาย จะได้กายไหนเกิดมาก็แปรเปลี่ยนดับ ไม่เที่ยง จึงเบื่อหน่าย จึงคลายความยึดติด จากการเกิด เกิดมามีเป็นในโลก แล้วก็ไม่เพลิดเพลิน ไม่ปรารถนา ที่จะเกิดในโลกหน้า เพราะเกิดมาก็มาแก่เจ็บตายเกิดมาก็มาแปรเปลี่ยน ไม่เที่ยง ไม่มีกายใดเที่ยงแท้แน่นอนถาวร จึงละสักกายทิฏฐิ กายนี้ได้ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ในคุณของพระพุทธเจ้า ในคุณของพระธรรมในคุณของพระสงฆ์ไม่มี เพราะเห็นแจ้งตามความเป็นจริงตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เป็นผู้เห็นถูกเป็นผู้เห็นตรงและเป็นผู้ยืนยันทำคำสอนของพระพุทธองค์ได้ ธรรมนี้เที่ยงแท้แน่นอนจึงกลายเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า นี่เขาเรียกว่าโสดาบัน ไม่ลูบคำศีลพจน์แบบงมงาย ไม่เอาศีลมาเป็นตน ไม่เอาตนไปเป็นศีล ไม่เพลิดเพลินในศีล แบบปรารถนา ที่จะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะการรักษาศีล ไม่เอาศีลมาเป็นความบริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์เพราะศีลโดยถ่ายเดียว ไม่ปรารถนาโลกหน้าเพราะการรักษาศีล เป็นพื้น นี่ ไม่ลูบคำศีลพจน์อย่างงมงาย ไม่รักษาศีลไม่ถือศีลและข่มผู้อื่น นี่ก็เรียกว่า ไม่ถือศีลพจน์อย่างงมงาย ศีลเป็นเครื่องป้องกัน ศีลเป็นเครื่องชำระ ศีล เป็นกฎหมาย เพื่ออยู่ กับหมู่กลุ่ม ได้โดยสะดวก ได้โดยง่าย ศีลเป็นอาภรณ์ ศีลเป็นเครื่องป้องกันโทษ ใช้ ใช้ศีลให้เกิดประโยชน์ ในหมู่กลุ่มเพื่อความสงบเพื่อความสำรวมเพื่อความเรียบร้อยเป็นกฎหมายของสงฆ์ สีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำสุขมาให้ สีเลนะโภคสัมปทานศีลนำโภคทรัพย์ จนถึงอริยทรัพย์มาให้ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลเป็นทางนำไปสู่พระนิพพาน เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เป็นทางให้ นะ แต่ไม่ลูบคำศีลพรตอย่างงมงาย ไม่ถือศีลมาเป็นตน เพราะเมื่อไหร่ที่ยังเป็นตัวเป็นตนเป็นผู้รักษาศีลเป็นผู้มีศีล แล้วเอาศีลไปข่มผู้อื่น ก็ไม่ได้ละไม่ได้เพิกไม่ได้ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่จะเป็นตัวเป็นตนกับการมีการเป็นเป็นภพเป็นชาติเป็นการยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานความยึดความถือ ผู้ใด ยึดมั่นถือมั่น เพลิดเพลินอยู่ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็จะไม่พ้นจากทุกข์ แต่ผู้ใด ได้ละ ได้เพิกได้ถอน ได้คลายอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น ในรูปนามในขันธ์ห้าในกองทุกข์ที่จะเป็นตัวเป็นตน ก็จะเป็นผู้พ้น พ้นจากทุกข์